อยากเช่าตู้ไปรษณีย์ต้องทำยังไงบ้างคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กรอกเอกสารแจ้งความจำนงณที่ทำการไปรษณีย์ที่ต้องการจะเปิดตู้นะคะ เมื่อไปรษณีย์เช็คแล้ว ท่านก็จะได้รับเอกสาร นำเอกสารนี้กลับไปที่ไปรษณีย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยื่นเอกสาร และทำการจ่ายเงินค่าเช่าตู้และค่ามัดจำลูกกุญแจค่ะ การเช่าตู้ไปรษณีย์นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือจะหมายถึงคนที่ไปเช่าตู้ไปรษณีย์ใกล้ๆที่ทำงานที่เราไปพักอยู่ก็ได้นะคะ แค่นั้นเองค่ะ คุณก็จะมีตู้ไปรษณีย์เป็นของตนเองค่ะ อัตราค่าเช่าตู้นะคะ ก็ให้สอบถามที่ไปรษณีย์ณที่คุณจะเช่าตู้เลยค่ะ ราคาไม่เท่ากันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ